ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ XRP ด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับผมขอโปรโมทกระดาน Bitrue นะครับ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ XRP ดอก 0.5 ถึง 2% ดอกประมาณ 7% ถึง 50% นะครับ ระยะเวลาการฝากคือ 2-30 วัน แล้วแต่ข้อกำหนดนะ หาจังหวะเอาเองนะครับ แล้วก็สำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิปนะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและการลงทุนมีความเสี่ยง โอเค เรามาพูดถึง การเปิดตัวสารคดีของ XRP ด้วยกันนะครับ อันเนี้ย ทีมสร้างคือคุณ บริษัทนี้ชื่อว่า Fusion Production นะครับ จัดตั้งขึ้นที่อริโซนา นะ สารคดีอันนี้มีชื่อว่า Red Ragged from the Start Exposing the Sec War on Crypto นะครับ เราก็ควรจะเปิดเผยถึงการต่อสู้ทางกฎหมายระหว่าง 2 หน่วยงานนะครับ ระหว่างเอกชนกับรัฐ สารคดีดังกล่าวก็จะมีเนื้อหาเจาะลึกเฉพาะทาง ผู้มีอิทธิพลทางด้านคริปโต และผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมาย และผู้นำอุตสาหกรรมก่อนหน้านี้ ก็ได้รับการยืนยันจากแบนกรินเฮาส์นะครับ หัวหน้าของ Ripple เนี่ย ปฏิเสธที่จะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้เนาะก็ ทำอะไรเขาให้ทำไปเองนะครับ ก็ Fusion Production เนี่ย เป็นสตูดิโอภาพยนตร์ นะครับ และเกมที่ตั้งอยู่ใน ลอสแอนเจลิสนะ ประกาศฉายภาพยนตร์ 2 เรื่องในเมืองสกอตเดลนะครับ แล้วก็การทัวร์ครั้งแรกบริษัทได้จัดฉายประมาณ 7 เมืองด้วยกัน นะครับเขาบอกว่าเราจัดภาพยนตร์เนี่ย 7 เมืองใน การทัวร์ครั้งแรกนี้นะครับ หลายคนก็ถามมาว่า เมืองอื่นเนี่ยกำลังมองหาโอกาสในการจัดทัวร์ฉายภาพยนตร์นี้นะ ก็เป็นการโพสต์วันที่ 21 พฤศจิกายนนะครับ ก็เป็นการกล่าวไว้ ก็เตรียมตัวดูแล้วกันนะ ไม่รู้ว่า Netflix หรือว่า ทาง ไอแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียหรือว่าพวก ไอภาพยนตร์อะไรพวกเนี้ยนะครับ ช่องทางออนไลน์อะไรพวกนี้มันจะสามารถที่จะ เข้ามาได้หรือเปล่านะครับ ในที่ทำให้คนไทยได้ดูนะ ก็ต้อง ลองติดตามด้วยกันละกัน นะครับ ต่อมาคือ Flare Network นะครับ อันนี้ก็และ Red Dead เนี่ยเปิดตัว KYC นะครับ อันนี้เป็นส่วนตัวและเป็นอันดับแรกสำหรับฮ่องกงด้วยนะ เขาเริ่มเจาะในตลาดของฝั่งของฮ่องกงมากขึ้นนะในช่วงนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นพวก Access นะครับ แล้วก็ DApp ต่างๆ ตอนนี้นะครับเขาเปิดตัว KYC เขาเตรียมทำเรื่องของ KYC โดยเฉพาะนะ แล้วก็ซึ่งช่วยให้ผู้เยี่ยมชมเนี่ยชาวจีนแผ่นดินใหญ่สามารถลงทะเบียนได้โดยไม่เปิดเผยตัวตนในฮ่องกงได้นะครับ เป็นโซลูชัน KYC ของ Flare นะเพราะเขารู้ว่ากฎหมายในประเทศจีนเนี่ยมันมีอยู่เหมือนกัน นะแล้วเขาก็เลยทำผ่านนโยบายของจีนเนี่ยที่ให้ฮ่องกงเนี่ยเป็นหลักของคริปโตนะครับ หลักๆเนี่ย Flare Network น่าจะพยายามที่จะประกาศแล้วก็ดึงลูกค้าตามนี้เลย นะครับ ในมาดูฝั่งของ UAE นะครับเขาก็เร่งเรื่องของบล็อกเชนเต็มที่โดยให้ VARA นะครับหรือ VARA ของดูไบขอให้ VASP เนี่ยดำเนินการ นะครับในเรื่องของข้อปฏิบัติมากขึ้นนะ VARA เนี่ยเป็นหน่วยงานกำกับดูแลสินทรัพย์เสมือนของดูไบได้เผยแพร่หนังสือนะครับที่ขอให้ผู้บริการสินทรัพย์เสมือนอย่าง VASP เนี่ยปฏิบัติตามข้อกำหนดเขาเรียกว่า AML นะครับสำหรับรายชื่อเขตอำนาจศาลที่มีความเสี่ยงสูงในการอัปเดต FATF อะไรพวกนี้นะครับจากนั้น ในการสื่อสารของวาร่าได้ขอให้ ผู้บริการสินทรัพย์เสมือนอย่าง VASP ปฏิบัติตามข้อกำหนดนะครับหรือข้อบังคับทางกฎหมายในดูไบนั่นเองก็คือเป็นการรายงาน นะครับฉะนั้น มันก็จะมีเรื่องของการฟอกเงิน การสนับสนุนการก่อการร้ายแล้วก็การเผยแพร่การ จ่ายการขายอาวุธอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ เขาต้องการตรวจสอบอย่างวาร่านะครับว่าที่มาเงินเนี่ยมันมาจากไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ข่าวสุดท้ายนะครับคือคุณป้ามหาภัยอลิซาเบธวอร์เรนนะครับก็วิจารณ์ องค์กรที่ชื่อว่า DOGE นะครับ DOS เนี่ย นะครับมาร์กกับลาวาสมามีนะอันนี้ก็เป็นผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับ ในครั้งนี้ด้วยนะครับของพรรครีพับลิกันแต่ว่าทำได้ผ่านขึ้นมานะครับ ฉะนั้นตัวนี้เขาก็แบ่งหน้าที่กันนะเขาก็พยายามที่จะวิพากษ์วิจารณ์นะครับ เรื่องของ เรื่องนี้นะครับเพราะว่าสองคนนี้เขาพยายามที่จะปลดเจ้าหน้าที่ของรัฐบาล ในสหรัฐอเมริกาเพื่อจะประหยัดเขาเรียกว่างบประมาณแล้วค่าใช้จ่ายนะครับ ก็เลยน่าจะ ทำให้ฝั่งของพรรคเดโมแครตแล้วก็ฝั่งของ หน่วยงานรัฐเนี่ยมีความเสียเปรียบเรื่องของผลประโยชน์นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะ ฉะนั้นวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามแล้วก็มีกลุ่มนะครับนั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin แล้วก็กลุ่มของ XRP เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า XRP จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon และสำหรับเราก็มี กลุ่มนะครับ ก็คือ Amazing Rich New Moon Coin แล้วก็ XRP สามารถเข้าไปพูดคุยด้วยกันได้